สวัสดีครับผมนัทนะครับผมวันนี้ก็จะมีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับคุ้มยังไงคันนี้นะครับเป็น Honda Phantom 200 นะครับเป็นกุญแจล่างนะครับตัวคลาสสิกนะครับตัวแรกนะครับ คันนี้นะครับซื้อมานะครับ ทำใหม่ทุกอย่างนะครับรื้อใหม่จะพูดว่าทำใหม่ทุกอย่างก็ไม่ได้เครื่องทำใหม่ผ่ารื้อใหม่ทุกอย่างนะครับอันไหนไม่ดีโละออกทิ้งหมดนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างมีอายุที่มากแล้วนะครับผม นะครับรถคันนี้นะครับก็เป็น Honda Phantom 200 นะครับกุญแจล่างนะครับตัวคลาสสิกนะครับคันนี้ก็ สิ่งที่ทำไปนะครับผมบอกเลยนะครับทำไปเยอะมากนะผมเคลียร์ดูบิลเมื่อคืนนะแค่ค่าทำอย่างเดียวก็10,000 กว่าบาทแล้วนะครับ10,000 กว่าบาทมีอะไรเครื่องยนต์ผมยกออกมารื้อใหม่หมดนะครับแกนสเตอร์คันนี้เชื่อมมานะผมเปลี่ยนแกนสเตอร์ใหม่แท้นะครับ แล้วก็กระเดื่องวาล์วเปลี่ยนใหม่นะครับชุดกระเดื่องวาล์ว เปลี่ยนใหม่โซ่ราวลิ้นใหม่นะครับแล้วก็พวกรางโซ่ใหม่แท้นะครับทั้งหมดนะครับเปลี่ยนใหม่เยอะมากคันนี้ อะไหล่จุกจิกเยอะจริงๆนะครับทำใหม่เครื่องนี่ทำใหม่หมดนะครับเครื่องนี่คือเงียบกริบกระเดื่องวาล์วเบิกใหม่นะครับแกนสเตอร์เปลี่ยนขนาดข้างในยังเปลี่ยนนะครับแกนสเตอร์นี้ตอนแรกเขาเชื่อมมานะผมก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โหนึกไม่ออกจริงๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เบิกใหม่เห็นก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยว หน้านะครับไฟเลี้ยวหลังนะครับเบิกใหม่นะครับดีเลย์ไฟเลี้ยวเปลี่ยนเบิกใหม่นะครับ แล้วก็พักเท้าของแต่ง วางเท้าสบายเบิกใหม่นะครับพักเท้าหลังเบิกนะครับคือเยอะจริงๆคันนี้นะครับใครเอาไปก็คุ้มเลยใช้งานเลยและที่สำคัญนะครับมานี่มาดูตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับคาบูเป็น N Pro นะครับเบิกใหม่นะครับเป็นงานอย่างดีนะครับตัวละ1,000 กว่าบาทนะครับเบิกใหม่จูนครบเรียบร้อยนะครับขับนิ่งๆเดินเบาได้หล่อๆนะครับคันนี้ ผมบอกเลยว่าแค่ค่าทำอย่างเดียวก็10,000 กว่าบาทแล้วนะครับเดี๋ยวก็ใครอยากรู้ว่ารายละเอียดว่าทำอะไรไปบ้างนะผมจดไว้นะครับก็เดี๋ยวก็จะมาแจ้งให้ใครสนใจก็มาดูนะครับ แล้วมาดูเรื่องรถนะครับคันนี้เป็น ย้ำอีกทีนะครับ Honda Phantom 200 กุญแจล่างนะครับ เป็นสีตรงนี้ผมเก็บมานะสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างเดิมเก็บสีนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีรอยมาตามอายุรถนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไมค์ขึ้นนะไมค์ขึ้นเรียบร้อยนะไมค์ขึ้นนะแต่เข็มหักนะครับใครก็ไปเก็บนิดหน่อย นะครับ อะไหล่เดิมครบนะครับ บางโซ่อยู่ครบนะครับตัวนี้สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับรถคันนี้ผมรื้อมาแล้วทั้งคันนะครับผมได้รู้เลยว่ารถคันนี้เดิมๆจริงๆโลมาร์คเดิมทุกอย่างเครื่องโครงยังสวยมากๆนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ดูเลยครับรอบๆรถนะครับ นะครับผม ก็รถคันนี้พร้อมใช้งานนะครับกุญแจล่างนะ ตัวคลาสสิกนะ ใครหาสะสมก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำไปเยอะแล้วด้วย เครื่องทำใหม่หมดพร้อมใช้งานขับไกลได้เลยนะครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่งครับ ท่อจะเป็นตัวนี้เป็นท่อเดิมนะครับ เป็นปากแหลมนะครับ เป็นท่อเดิมโรงงานเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับกุญแจล่างก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ บิดกุญแจด้านล่างนะครับ เหมือนรถฮาร์เลย์นะ ตรงนี้นะ บิดกุญแจด้านล่างนะ นี่ กดสตาร์ทนะครับ ติดแล้วครับรถ คือรถติดง่ายมากคือเครื่องมันทำมาจบแล้วนะครับ เครื่องทำมาจบเครื่องชุดหัวนี่แทบใหม่ทั้งหมดนะครับ โซ่ราวลิ้นอะไรพวกนี้นะครับทำใหม่ทั้งหมดนะ ลองฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงท่อก่อนนี่ ฟังเสียงท่อนะครับ ท่อแน่นๆนะครับ เดินทางไกลได้ชุดสเตอร์หน้าเปลี่ยนยกชุดนะครับ เปลี่ยนยันแกนนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็นี่ฟังเสียงเครื่องนะฮะนะครับเป็นไงเครื่องเงียบมากนะครับ พวกกระดงกระเดื่องวาล์วเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะทำไปหลายอย่างเหมือนกันโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนใหม่ของใหม่เบิกหมดโซ่ราวลิ้น ตัวดันโซ่เบิกใหม่หมดนะครับ เบิ้ลให้ฟังนะครับ พร้อมใช้งานครับคันนี้ขับไกลได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาลอง slow รถให้มันเดินเบากว่านี้อีกนิดนึงนะครับนะนะครับรถเดินเบาได้เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับแล้วเราก็มาดูเรื่องระบบไฟนะครับ ไฟของรถคันนี้นะครับ ไฟติดครบนะฮะบิดกุญแจนะครับ ไฟเกียร์ว่างขึ้นโชว์นะครับ ขึ้นโชว์ตรงนี้เลยนะครับ ไฟเกียร์ว่างนะฮะเกียร์ว่างก็จะขึ้นนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าติดมาดูไฟหน้าครับ ติดไหมฮะ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดหมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายติดไหมฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายกระพริบนะฮะกระพริบเร็วนะครับ อันนี้ดีเลย์ตัวนี้ผมซื้อมาแบบว่าปรับเร็วช้าได้นะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ ติดครบนะครับ แต่ดังนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ ติดนะครับโอเค บีบแตรให้ฟังนะครับ ไฟเบรกนะครับ ต้องสตาร์ทก่อน ติดไหมฮะ โอเคครับ ติดครบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้นะครับแล้วทั้งหมดนี่ที่ผมกล่าวมานะครับ Honda Phantom 200 กุญแจล่างนะครับ ราคาเพียง 28,900 บาทนะครับโอ้โหถูกมากนะ คันอื่นขาย 27,000 28,000นะครับ คันนี้ 28,900 เนี่ยสิ่งที่คุณได้คือ รถเครื่องทำใหม่หมด พร้อมใช้งานนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเบิกใหม่นะครับ พักเท้าหน้าหลังเบิกใหม่นะฮะ คุ้มมากๆราคานี้ลองเช็คราคาดูได้ว่าถ้าจะทำมันยังไงได้บ้างนะครับ และรถนะครับรถคันนี้นะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ คุณต้องไปจดทะเบียนใหม่ต่อทะเบียนใหม่นะครับ ไม่กี่บาทนะครับพันกว่าบาทนะ ไม่แพงนะครับ แล้วเอกสารเนี่ยครบเล่มเขียวชุดโอนครบหมดนะครับ ไม่ใช่ปัญหาต่อการทำเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ 0814981309 นะครับ ราคานี้เลยครับ 28,900 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็โทรมาถามรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี add ไลน์มาทางนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะใครสนใจรายละเอียดรูปเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ ก็ อย่างนี้ครับแค่นี้พอครับ ขอบคุณมากครับ